ปัญหารอยแตกลายที่ก้น แขน ขา หน้าท้อง อก ปัญหาเนี้ยถามว่าเกิดจากอะไร หนึ่ง เกิดจากการที่เนื้อมันขยายตัวเร็วๆ ทำให้เกิดการขยายตัวของทิชชูหรือเนื้อเยื่อเนี่ยไม่ทันกับการที่มันมีการเปลี่ยนแปลงปริมาตร เช่นคนท้อง หรือเด็กที่มีการเจริญเติบโตในวัยรุ่นเปลี่ยนแปลงด้านความสูง หรือการที่อ้วนขึ้นเร็วเนี่ยทำให้เกิดเรื่องของเนื้อที่มันแตกรอยแตกต่างๆที่เรียกว่า striae เกิดขึ้นได้ striae มีสองแบบนะคะ ก็คือแบบที่ยังเป็นสีแดงอยู่ก็คือภายในระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากการเกิดเรียกว่า striae rubra ซึ่ง striae rubra เนี่ยทำการรักษาง่ายมากๆ ทำการรักษาประมาณ สามถึงห้า ครั้งก็จะหายไปแล้ว ส่วนอันที่สองนะคะก็คือเกินหนึ่งปีขึ้นไปจะกลายเป็นรอยแตกสีขาวเรียกว่า striae alba ซึ่ง striae alba เป็นรอยแตกสีขาว การรักษาอาจจะต้องใช้จำนวนครั้งที่มากขึ้น เช่นอาจจะเป็นสิบครั้งในการรักษา